สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Top Hero นะฮะ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้มานานพอสมควรนะฮะ น่าจะประมาณเดือนหนึ่งได้นะฮะ แต่โชคชะตาฟ้าลิขิตให้เรามาเจอกันอีกแล้วนะฮะ สำหรับในคลิปนี้วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องราวที่ประสบพบเจอในเกมมานะฮะ ตั้งแต่เล่นมานะฮะ เผื่อว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะ ผมเลยทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้ชมนะฮะ จะมีเรื่องอะไรนั้นเราไปดูกันเลยนะฮะ เรื่องที่หนึ่งฮะ อาวุธประจำตัวฮีโร่นะฮะ อาวุธประจำตัวฮีโร่ก็คืออาวุธชนิดพิเศษนะฮะ ตัวฮีโร่ที่จะมีอาวุธพิเศษได้อะต้องเป็นฮีโร่ที่เป็นกรอบสีส้มแล้วก็สีแดงนะฮะ อาวุธจำพวกนี้ จะเรียกว่าอาวุธประจำตัวหรือว่าอาวุธเฉพาะกายก็ได้นะฮะ แต่ในที่นี้ผมขอเรียกว่าอาวุธประจำตัวดีกว่า อาวุธประจำตัวนี่จะรูปร่างเป็นสีทองนะฮะ โดยส่วนมาก อาวุธประจำตัวนี่จะเพิ่มพวก status แล้วก็ ability ให้กับฮีโร่ของเรานะฮะ แต่ละฮีโร่จะมีอาวุธไม่เหมือนกันนะฮะ และคุณสมบัติของอาวุธ ในฮีโร่แต่ละตัวก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะ หลายคนสงสัยว่าอาวุธชนิดนี้ท่านได้แต่ใดมานะฮะ อาวุธนี้ก็หาได้จากที่เราสะสมพวกเศษอาวุธของฮีโร่ตัวนั้นๆนะครบห้าชิ้นนะฮะ เราจะสามารถเปิดฟังก์ชันอาวุธของฮีโร่ตัวนี้ได้ พอเราหาเศษครบแล้ว เราก็ต้องเอาพวกเศษอาวุธประจำตัวพวกนี้มาอัปเกรดตีบวกให้กับอาวุธประจำตัวด้วยนะฮะ และมีอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะ ก็คือการที่เราเอาเศษอุปกรณ์เฉพาะสากลเนี่ยมาอัพแทนได้นะฮะ เศษพวกนี้มันจะหาจากไหนนะฮะ พวกเศษอาวุธสากลเนี่ยฮะ มันก็หาได้จากพวกกิจกรรมอีเวนต์ ต่างๆนะฮะ เช่นอีเวนต์สุดคุ้มนะฮะ อีเวนต์สุดคุ้มเนี่ยมันก็จะมีทั้งกิจกรรมที่เราหาได้จากกิจกรรมทอยเต่านะฮะ กิจกรรมหมุนวงล้อนะฮะ สองกิจกรรมนี้การที่เราจะได้เศษของอุปกรณ์ชิ้นนี้มาไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ สายฟรีก็หาได้นะฮะ แต่ถ้าจะหาให้ได้เร็วๆก็แนะนำให้เติมเงินนะฮะ
Tribes might gather round.
แล้วยังมีอีกช่องทางหนึ่งที่หาเศษอุปกรณ์เหล่านี้ได้นะฮะ ก็คือในส่วนของร้านค้านะฮะ ร้านค้าพวกนี้มันก็จะอยู่ในพวกร้านค้ากิลนะฮะ ให้เราไปที่ร้านค้ากิลนะฮะ และไปที่เกียรติยศกิลนะฮะ เราสามารถเอาแต้มพวกนี้แต้มกิจกรรมต่างๆนำมาแลกพวกเศษพวกนี้อัปเกรดพวกอาวุธของฮีโร่ประจำตัวได้นะฮะ และไอ้เศษพวกนี้มันก็จะหาได้จากพวกกิจกรรมอื่นๆ อีเวนต์อื่นๆที่มาเป็นช่วงๆด้วยนะฮะ ต่อมาเรื่องที่สองฮะเรื่องของสมบัติลับนะฮะสมบัติลับเนี่ยจะมีอยู่สามสีนะฮะจะแบ่งระดับตามสีนะฮะก็จะมีตั้งแต่สีฟ้านะฮะสีม่วงแล้วก็สีส้มนะฮะสมบัติลับเนี่ยก็จะหาได้จากการสุ่มกาชานะฮะแล้วก็การออกหาสมบัตินะฮะ แต่ก็ยังมีหลายคนฮะสงสัยว่าสมบัติลับเหล่านี้หาได้จากที่ไหนอีกนะฮะสมบัติเนี้ยมันก็จะหาได้จากการตีทหารเกาะตัวสีดำเนี่ยฮะตามแผนที่โลกนะฮะ แต่ทหารเกาะที่เราไปตีเนี่ยมันก็ต้องอาศัยเลเวลของเราพอสมควรนะฮะในช่วงแรกๆเนี่ย เราเลเวลยังไม่สูงจะตีทหารเกาะได้แค่พวกเลเวลน้อยๆนะฮะเช่นเลเวลสี่นะฮะก็จะ drop พวกสมบัติลับสีม่วงนะฮะ แล้วก็ยังมีหลายคนที่ยังสงสัยว่าสมบัติลับสีส้มนี่หาได้จากที่ไหนนะฮะ สมบัติลับสีส้มเนี่ยก็จะหาได้จากทหารเกาะที่เลเวลสูงขึ้นนะฮะ ตั้งแต่เลเวลห้าเป็นต้นไปนะฮะ จะ drop ตามนี้นะฮะ แต่ผมแนะนำนะให้ตีทหารเกาะที่เป็นเลเวลเจ็ดให้ได้นะฮะเพราะทหารเกาะเลเวลเจ็ดเนี่ยจะ drop สมบัติลับสีส้มที่ดูดีกว่านะฮะแต่ในการตีทหารเกาะพวกนี้เราก็ต้องใช้พลังรบที่สูงนะฮะในช่วงแรกๆถ้าเราพลังรบยังไม่สูงแล้วก็ ต้องอาศัยปาร์ตี้ในการช่วยตีนะก็คือการชุมนุมนะฮะ วันหนึ่งเราจะตีทหารเกาะพวกนี้ได้ทั้งหมดสามหนนะฮะต่อวันนะฮะแนะนำให้ตีทุกวันนะฮะ แต่สมบัติลับสีส้มเนี่ยมันก็จะ drop ยากหน่อยนะฮะ แล้วเมื่อได้สมบัติลับสีส้มมาแล้วใช่ว่าเราจะเอาไปใช้ได้เลยนะฮะเราต้องสะสมให้ได้ทั้งหมดสิบชิ้นนะฮะเราถึงจะปลดล็อกสมบัติตัวนี้มาใช้ได้นะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าสมบัติลับสีส้มอันอื่นๆเนี่ยมันจะหาได้จากพวกมอนเลเวลสูงๆกว่านี้ไหมนะฮะเพราะว่าผมยังเล่นเล่นได้ถึงตีมอนได้แค่ระดับเจ็ดนะฮะ ต่อไปเรื่องที่สามนะฮะ gift box หรือว่ากล่องของขวัญนะฮะเมื่อเรามาเล่นในแผนที่โลกนะฮะระหว่างทางที่เราจะไปตีบ้านคนอื่นหรือว่าไปตีมอน monster นะฮะถ้าเราบังเอิญว่าเราเดินไปเจอกล่องของขวัญนะฮะที่เป็นกล่องสีแดงๆเนี่ยฮะไม่ใช่ว่าซานต้ามาแจกของขวัญฮะหรือว่าเกมเขาเอาของขวัญมาแจกเรานะฮะไม่ใช่นะฮะ ถ้าเราคลิกที่กล่องของขวัญเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าขโมยนะฮะเราอย่าเพิ่งกดขโมยนะฮะเพราะว่าถ้าเราขโมยสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยเราอาจจะเจอดราม่าบางอย่างได้นะฮะ พวกกล่อง gift box พวกนี้ มันก็เกิดจากการที่เราเล่นอีเวนต์ล่าสมบัติซากโบราณนะฮะก็เป็นการเอาฮีโร่ของในเมืองเราเนี่ย ไปออกล่าหาสมบัตินะฮะประจำตามที่ต่างๆนะฮะ ที่ต่างๆที่ว่าก็คือกล่อง gift box ที่เป็นสีแดงนั่นนะฮะ และตรงจุดเนี้ยถ้าใครเห็นแล้วก็จะสามารถมาขโมยได้นะฮะ แต่ในการขโมยเนี่ยเราต้องดูด้วยว่า gift box ตรงจุดเนี้ยเป็น gift box ของกิลด์เราหรือว่าพันธมิตรเราหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นของฝ่ายเราแล้วก็หรือว่าพันธมิตรเราเนี่ย ถ้าเราไปขโมยเนี่ยมันก็จะเกิดดราม่า ผมเคยโดนมาแล้วนะฮะเก็บสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยเราอาจจะมีเรื่องบาดหมางกับกิลด์อื่นได้นะฮะเราก็ต้องคอยดูดีๆนะฮะ อย่างเช่นอันนี้เป็นของกิลด์อื่นนะฮะที่ไม่ใช่กิลด์พันธมิตรเรานะฮะเราสามารถขโมยได้เลยนะฮะเมื่อขโมยแล้วเราก็จะได้พวกทรัพยากรต่างๆนะฮะ ต่อมาเรื่องที่สี่ฮะสถาบันวิจัยฮะ ได้มีเพื่อนๆน้องๆท่านหนึ่งได้ถามมาว่าสถาบันวิจัยเนี่ยเริ่มต้นอัพยังไงนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้ผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆนะฮะ สถาบันวิจัยนี่จะแบ่งออกเป็นสี่ระดับนะฮะ ระดับหนึ่งขั้นต้นนะฮะสีฟ้านะฮะ ต่อมาก็จะเป็นระดับเลื่อนขั้นที่เป็นสีม่วงนะฮะ ที่เป็นสีเหลืองก็จะเป็นระดับขั้นสูงนะฮะสีเหลือง แล้วก็ระดับสุดท้ายฮะระดับปรมาจารย์นะฮะ ในการที่เราจะอัพระดับขั้นสูงสุดระดับปรมาจารย์เนี่ยเราต้องอัพระดับขั้นต่างๆตั้งแต่ต้นลงมาเลยนะฮะถึงจะได้ในส่วนของขั้นนี้นะฮะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะฮะแนะนำให้อัพในส่วนของพัฒนาการผลิตนะฮะเพราะส่วนนี้จะมีความสำคัญมากทำให้เราฟาร์มทรัพยากรได้เร็วขึ้นแล้วก็ได้ผลผลิตที่เยอะขึ้นนะฮะให้อัพเป็นอันดับแรกเลยนะฮะจะอัพเต็มหรือไม่เต็มก็ได้นะฮะแล้วแต่นะฮะ skill ที่สำคัญในส่วนนี้นะฮะที่จำเป็นต้องอัพนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเนื้อนะฮะการผลิตเนื้อนะฮะแล้วก็ความเร็วในการวิจัยนะฮะสองอย่างนี้สำคัญนะฮะ ให้เราอัพก่อนเลยนะฮะ อย่างอื่นก็ไม่จำเป็นต้องอัพเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าพวกวัสดุอย่างอื่นเนี่ยมันหาได้ง่ายนะฮะ ความสำคัญต่อมาก็ที่เราต้องอัพนะฮะการเสริมแกร่งคิวนะฮะ ในส่วนนี้ให้แนะนำให้อัพเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทำไมถึงต้องอัพในส่วนของเสริมแกร่งคิวนะฮะเพราะว่าเสริมแกร่งคิวเนี่ยเมื่อเราอัพถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอ่ะมันจะเปิดเป็นระดับเลื่อนขั้นนะฮะในสีม่วงเนี่ยก็คือฮีโร่นะฮะเมื่อเราเปิดระดับฮีโร่เนี่ยมันก็จะไปเปิดในส่วนของระดับขั้นสูงนะฮะที่เป็นค่ายเสริมแกร่งประจำเผ่านะฮะขั้นนี้จะทำให้ทีมฮีโร่เราเนี่ยเก่งขึ้นอย่างมากนะฮะ ใครเล่นเผ่าไหนก็อัพตามเผ่าตัวเองได้เลยนะฮะ แต่ในการจะเปิดขั้นฮีโร่ได้เนี่ยเราต้องอัพเสริมแกร่งคิวให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็อัพปราสาทของเรานะฮะเป็นเลเวลสี่สิบนะฮะถึงจะสามารถเปิดขั้นฮีโร่ได้เมื่อเราเปิดขั้นฮีโร่แล้วเรายังไม่ต้องอัพในส่วนของฮีโร่นะฮะให้เราไปอัพในส่วนของค่ายเสริมแกร่งชนเผ่าของตัวเองนะฮะแล้วก็ไล่ลงมาจนถึงด้านล่างนะฮะ เพื่อที่เราจะได้ไปอัพในส่วนของขั้นสูงสุดนะฮะคือระดับปรมาจารย์นะฮะก็คือการตื่นของมังกรนะฮะเท่านี้ก็จะทำให้ทีมฮีโร่ของเราเก่งเร็วขึ้นนะฮะ แล้วเมื่อเราอัพ skill วิจัยพวกนี้เต็มแล้วอ่ะ เราก็ค่อยกลับไปอัพพวก skill อื่นๆที่เรายังไม่ได้อัพนะฮะ ต่อมาเรื่องที่ห้าการอัพขั้นชาวบ้านนะ ชาวบ้านพวกนี้มันก็จะมาอยู่ที่หน้าเมืองเราทุกวันนะฮะมาวันละหลายหลายตัวเลยนะฮะไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันฮะเยอะแยะไปหมดนะ ในการอัพขั้นชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านพวกนี้จะมีสองแบบนะฮะแบบแรกจะเป็น แบบที่เป็นกรอบรุ้งนะฮะ และแบบที่สองจะเป็นแบบที่แบบธรรมดานะฮะตัวที่ไม่มีกรอบสีนะฮะชาวบ้านที่เป็นตัวกรอบรุ้งเนี่ย ให้เราเก็บไว้ใช้งานนะฮะส่วนชาวบ้านที่เป็นกรอบธรรมดาเนี่ยให้เราใช้เป็นวัสดุในการอัพตัวที่เป็นกรอบสีรุ้งนะฮะ เพราะว่าชาวบ้านที่เป็นกรอบสีรุ้งเนี่ยจะมีพรสวรรค์นะ ทั้งสองแถวที่เป็นแบบเดียวกันนะก็คือแบบที่เพิ่มผลผลิตเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มค่าผลผลิตเป็นตัวเลขนะฮะค่าพวกนี้จะเพิ่มมากกว่าชาวบ้านที่เป็นตัวปกตินะฮะ และในการส่งชาวบ้านประจำการพวกโถงต่างๆเนี่ย ให้เรากดไปที่ปุ่มด้านล่างที่เป็นสีฟ้านะฮะส่งไปคลิกเดียวนะฮะเท่านี้พวกชาวบ้านต่างๆก็จะ ไปประจำการตามโถงต่างๆในเมืองเรานะฮะในการส่งชาวบ้านไปประจำโถงเนี่ยเกมมันก็จะเลือกชาวบ้านที่มีค่า status ที่สูงโดยการสุ่มไปประจำการนะฮะอยู่แล้วนะฮะ การอัพขั้นชาวบ้านแบบง่ายๆก็จะประมาณนี้นะฮะจบเรื่องชาวบ้านฮะ เรื่องชาวบ้านเป็นงานของเรานะฮะ ต่อมาเรื่องสุดท้ายฮะเรื่องที่หกนะฮะ เรื่องของการอัพรูปปั้นนะ ตอนนี้รูปปั้นผมเลเวลสามสิบเจ็ดเลยนะฮะ รูปปั้นพวกนี้จะมีอยู่สามแบบนะฮะ รูปปั้นพันธมิตรนะฮะรูปปั้นชนเผ่าแล้วก็รูปปั้นธรรมชาตินะฮะในการอัพรูปปั้นพวกนี้นอกจากการที่เราเอาพวกฮีโร่ที่เราไม่ได้ใช้นะฮะมาอัพรูปปั้นแล้วอะแต่ในการอัพรูปปั้นพวกนี้ในการใช้ฮีโร่อัพรูปปั้นน่ะมันเพิ่ม status ได้น้อยมากฮะเพิ่มไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะนอกจากจะเพิ่ม status ไม่เยอะแล้วก็ยังใช้วัสดุในการอัพเกรดเนี่ยเปลืองมากนะถ้าไม่เหลือเหลือใช้จริงๆก็ไม่แนะนำให้อัพนะฮะ การที่เราจะเพิ่ม damage ให้กับทีมฮีโร่เราอีกทางหนึ่งนะฮะก็คือการอัพเลเวลรูปปั้นนะฮะในการอัพเลเวลรูปปั้นเนี่ยเมื่ออัพแล้วอ่ะเพิ่มการโจมตีฮีโร่ชนเผ่าให้เราเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ละเลเวลนะฮะ ทำไมถึงแนะนำให้อัพนะฮะเพราะว่าผมเคยไปลองต่อสู้กับผู้เล่นอื่นในโหมด พี วี พี นะฮะของเท่ากันนะฮะเลเวลเท่ากันแล้วก็อุปกรณ์นี้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมแพ้ไอ้ตรงนี้นะฮะตรงที่ว่า ผมอัพรูปปั้นเผ่าเนี่ยฮะเลเวลน้อยกว่าเยอะเลยฮะผมเลยเพิ่งจะมาเริ่มมาสนใจอัพรูปปั้นนะ แสดงว่าการอัพรูปปั้นเนี่ยก็มีส่วนในการเพิ่ม damage ให้กับทีมฮีโร่นะฮะ แนะนำให้อัพรูปปั้นตามเผ่าที่เราเล่นนะฮะอันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะฮะที่จะเพิ่ม status ให้เราเก่งขึ้นนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดมี trick อะไรใหม่ๆมาก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆมาชมในคลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ